ห้อยมันนังพี่น้องห้อยหนูนัง เบิ่งมีแต่ขี่ด้วยนี่ มีแต่ขี่มันเลยครับ โอ้ยมันนังอยู่นี่ ใส่บ่วงนี่เลยใส่กลับนี่เลยพี่น้อง ห้อยมันนังเด่นอยู่นี่ครับ เพียมันออกมาจากเพีย โอ้โหโดน พี่ครับโดนอยู่พี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม หลังนี้บ่เอาครับ ผมระวังติดถือหลังนี้เด้ สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับหมอบครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกัน อีกแล้วกับหมายนี้ โอ้โห พี่น้อง บริดักทอน ท่านออกหมายนี้ ห้อยใหม่ๆเลย ห้อยใหม่ๆเลยครับผม เพีย ห้อยมันแลนนะ อุ้ย ไม่ครับพี่น้อง มาอันนี้เดี๋ยวปูเผามาครับผม นี่ เดี๋ยวมันเหรียญมันอีกเบื้องอะหมายนี่ หาตัว หมายที่เขาใส่บ่วงอะ เดี๋ยวไปยามมาเลยพี่น้องไม่ได้ไปเมือง มันค่ำแล้ว หมองหมานเขา ปูเผาเดี๋ยวใส่ปากขวยอย่างเดียว กูจะได้ไปตัวเดียวเดียวมั้งนี่ จำได้ว่าช่วงแรกๆเลย ที่ผมใส่ หนูบักลายไหม บ่วงเก็บกับว่าหมด เมื่อกี้ย่างเบ้งได้บ่วงว่าสองหลัง นี่หลังหนึ่งหลังที่สาม เก็บบ่หมดครับพี่น้อง เก็บบ่วงเจ้าของบ่หมด มาใส่ไหม เฮีย เฮียหลังหนึ่ง เมื่อรวด เก็บบ่วงเจ้าของบ่เหมือนสี่หลัง เพราะหายหลายล่ะพี่น้อง เอ้ยห้อยมันเหลี่ยมตัวนี้ เอาเอาใส่ก่อนครับพี่น้องครับใส่ก่อนที่คำ จะเป็นไก่ตกดินเหรอ ห้อยมันนังพี่น้องห้อยหนูนัง เบิ่งมีแต่ขี่ด้วยนี่ มีแต่ขี่มันเลยครับ โอ้ยมันนังอยู่นี่ ใส่บ่วงนี่เลยใส่กลับนี่เลยพี่น้อง ห้อยมันนังเด่นอยู่นี่ครับ เพียมันออกมาจากเพีย จัดบ่วงให้มันจัดกลับให้มันเลยนี่ บ้า เขาท่าจ้ะ ปูเผา ตะกี้บ่มีห้อยนี่เด้ตอนผมใส่ตะโดนเหรอ นี่เพิ่งเห็นนี่แหละ แสดงว่ามันมานั่งเล่นอยู่นี่ครับ ไอ้ล้างทวนเลยเหรอเนี่ย ถ้าเข่า ไปขอใส่ก่อนพี่น้อง ปูเผา เพื่อพี่น้องม้วน ใส่อัดปากม้วนมึงนะ หลังสุดท้ายแล้ว ก็จะขาหลังพอ เล่นบ่วงครับช่วงนี้ เดี๋ยวเรื่องเศร้าจะไปกู้ ไม้ที่เขาได้หลายๆออก ที่ได้ จากบ่วงได้หลายที่กู้ออกจะไปใส่ไม้ใหม่ล่ะ ไม้นี่ก็ที่กู้ออกคืออันน่ะมืออื่น ไม่ใช่แซ่หรอกครับ โล่ง โล่งแห้งโผด บ่เป็นแต่ใส่แซ่ เสียจังสิ ตอนนั้นที่ผมใส่เสียกระเจ้าท่านได้เกี่ยวเขา ไปครับผมพี่น้อง บ่วงก็ใส่ไว้หลายอยู่ บ่วงใส่อยู่นี่สามฟังกันอีกสามสี่หลัง กลับอีกห้าหลัง เจอกันมื้อเช้าครับค่ำเลยครับ ช่วงนี้ค่ำเร็วอีหลี บ่ได้ไปเมืองฮอดไม้นั่น บ่ได้ไปแต่งบ่วงไว้ซ้ำ มื้ออื่นไปยามมาเลย แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างพ่อพุ่มพู ได้เวลามายามหนูกับผู้ชายเด้อคนนี้ <laughs> ได้เวลาอีกแล้วพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับหมายนี้ ก่อนจะไปยามกับดักอีกหมายหนึ่ง ใส่ไปสองหม่องครับผม มือนี้มือที่สี่ละหมายนี่ ว่าหนูเหมือนและล่ะเดี๋ยวเอาอัน กับดักออกก่อนครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่ที่ตรงนี้ เป็นมุนๆเถอะเด้ บ่ได้ใส่เองคือเก็บออกแล้ว หลงเจ้าของเฮือนเด้พี่น้อง โอ้ยหนูมันบ่เรียนตัวนี้พี่น้องครับ หนูหมดแล้ววะนี่ ถอดออกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมืองใหม่ กลับไปหาใส่ไม้อื่นเอาบ่วงไปใส่ไม้อื่น ใส่หม่องใดลืมหม่องหันเด้พี่น้องบ่วง โอ้ยบ่เรียนแล้วตัวนี้พี่น้องครับ หนูบ่เรียนครับ หมดและละ ไม้นี่ อืม บ่ผ่าน นั่นหลงอีกแล้ว หลงกลับ หมดแล้ว หมดแล้ว บ่เรียนแล้ว เกี่ยงตับ ย่านเจ็บบ่วงบ่หมดอยู่พี่น้อง โอ้ยบ่เรียนตัวนี้ มีซีรีส์อยู่ครับผม หมดแล้วล่ะหนู เดี๋ยวขอเจ็บก่อนบ่ถือดอก มึงพี่น้องบ่วงไม้นี่ บ่รู้ว่าเก็บหมดบ่ ง่ายแล้วไปหาใส่ไม้อื่น หลายมือแล้วครับบางนี้ หนูหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวห่างๆเดี๋ยวค่อยมาเมืองใหม่อีก อาทิตย์หนึ่ง ไปครับผม พยายามกลับตัว มาพี่น้องครับผมหมายที่สอง หมายหนูใหญ่เฮา ก็จะได้ไปตัวเดียวเด้ หมายนี่ลืมกับดักไว้ซี่ละเอิ่นลืมบ่วงไว้ซี่หลัง เปิดไฟจังหน่อยกัน โอ้ยบ่เข้า เก็บเก็บเหยื่อก่อน เก็บเหยื่อไปใส่อีก ปูเผาหายาก โอ้ยบ่แรงเลยตัวนี้พี่น้อง กูออกดีกว่าแถวนี้ คนมาหากินหลายครับ บ่ใส่แซ่ดอก มันถือก็บ่ได้ มันเครื่องเดียวหนึ่งบ่วงเอาทิ่มซะ นั่นโอ้พี่บ่วง ว่ามันเสีย โอ้ยห้อยมันขวัดพี่น้องครับ คือบ่ถือกลับเฮา เบิ่ง ห้อยขวัดมือเศร้านี่แมว มันขวัดมือคืนนี่ หนูใหญ่ทำได้นี่ นี่มันแหลนอยู่ปองไหนเนาะ คือใส่บ่วงรัดไว้อยู่ อืม ใส่บ่วงรัดไว้หมดไหม อืมบ่ผ่าน โอ้ยคือบ่เนาะพี่น้อง บ่วงบ่ผ่านเลย โอ้โหอู้โดน พี่ครับโดนอยู่พี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม หลังนี้บ่เอาครับ ผมระวังที่ถือหลังนี้เด้ อืมกับปูเสีย พี่ครับผมเอ็ดเลียดจ้ะพี่ อุ้ยคือตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ กับปูเสียเลยพี่น้อง ว่าหัน เฮ้ เฮ้เฮ้ มันจะรอดจากเงื้อมือดำคูรูคีรีคู่นี้ไปได้จังไหน พี่อะมองมันมานั่งโอ้ปวดห้อยขี่ใหม่ๆพี่น้องครับ ไม่แม่นขี่หนูตัวนี้อยู่บ่คือมีด่านใหญ่ๆแท้ พี่อะ ใส่ไปพี่ครับ กระเด็นลงมาพี่ครับพี่น้อง รุนแรงว่าคิดมึงเอารวด สวยๆลูกมันหนึ่งแต้ม โอ้ใส่กลับหน่อยปวด นี่หลังหนึ่ง บ่อเข่าหลังนี้ก็บ่อเข่าครับผม หนึ่งแต้มครับผมพี่น้อง ไอ้หนุ่มแต้มเดียวอีกแล้ว ช่วงนี้ ไปหาไม้ไหม หืโอ้ย ที่ว่ากระปูเสีย หมดแดงหลาย มีแต่หมด หมดขึ้น ไปใส่อีกเลยครับพี่น้อง บ่วงเขาจะมาจากหลังเลย <laughs> ซี่หลังเราเลื่อมไว้ไหม กู้ยามคืนมัน ไม่ค่อยเห็นสีมันกลมกลืนพอด โอ้ยหนูใหญ่บ่ได้พี่น้องครับ ได้แต่หนูหน่อย แต่ก็ยังดีครับได้ตัวหนึ่งเพราะว่ามันหลังนี่แหล้วเป็นตะเถียคักไหมหูหูบักใหญ่เลยไหม วันทอพญานาคหูมัน บ่ออกมากินเสย บ่วงขนาดสิเมดแล้วล่ะ ขี่มิจะก่อนใหญ่ๆไหมพี่น้อง พูดนะ ก้อนน้อยก็มีอยู่ต่อก้อนน้อยนี่สงสัยตัวน้อยนี่แหละ นี่ เลียนไปเลียนมาอยู่นี่ ใส่บ่วงไว้ซะหน่อย ทางคืองามแต่ ขาดมายำ ไปพี่น้องเมิดแล้วครับผม แค่นี้แหละ เตรียมเดียวขอรอน้อยๆทำ ใกล้ตัวมันได้มื้อนี้ ไปครับผม หาไม้ไม่ใส่ สรุปผลงานหนึ่งแต้มคอรอ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ครีมนวดโดบ ส่วนฟันเธอก็เหลืองเหมือนเดิม หนูนะ <laughs> พี่น้อง โอ้ ใส่บ่หน่อย ไปหาไม้ไม้ใส่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเล่นมันอีกครับไม้นี่กับไม้ที่เขาใส่บ่วงมันอยู่ใกล้กันนี่ครับ ขามป้าไปนี่ ขี่รถไป มันเลยใส่ไกลกันได้มันอยู่ใกล้กัน นั่นหมองที่เขาใส่ได้ดีๆเห็นบ่พี่น้องตอนอยู่ค้าหลายๆแถวนั่นล่ะอยู่ใกล้กันนึงเด้ ไม้นี่ได้ตัวที่สอง ตัวใหญ่บ่เข่าเลยครับ คนกวนวะคนไต่ขี้เดียนหลายแถวแถวนี่แม่นหมดละนี่ มันถือบ่วงก็คือสิบ่ได้หรอกเขาก็สิเอาไปกินล่ะคือ พวกไต่ขี้เดียนบ้านผมหลายครับ บ้านสุเฮียนล่ะไป เฮียนผมก็มา หาไต่กันล่ะแม่ผม บ่ได้ว่ากันหรอกครับแต่ว่า แต่ว่าถ้าเห็นหนูถือก็ยาวท้อ เห็นว่าพี่น้อง ใส่ยาก ส่วนสิได้แต่ละตัวกับเมืองก็รวดครับนี่ ตัวเดียวอีกแล้วตัวน้อยพร้อม มันเป็นตัวใหญ่ เอาสะสมร่วมกันไป หลายไปหนาเองแหละพี่น้องครับ ไป เจอกันใหม่คลิปต่อไปที่ไปใหม่เลยกะติดตามกันเมืองพี่น้องครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจได้เด้อพี่น้องหนึ่งแต้ม มาตรฐาน บ่วงเป็นกำ คิดเมืองอรดเมืองบ่วงเฮา หลายบ่หลาย บ่ถือพ่อตัว ไป